สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับหมอลูกปัดแพทย์จีนกมลรัตน์ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องการฝังเข็มเพื่อความงามกับการแพทย์แผนจีนกันนะคะ ผู้ฟังทุกท่านคะ ผู้หญิงอย่างเราๆ เรื่องความสวยความงามก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ ดั่งสุภาษิตจีนที่ว่า จินช่างเถียงฮวา หรือที่แปลว่าทำสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วให้สวยงามยิ่งขึ้น เพราะว่าปัญหาผิวพรรณเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งปัจจัยภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน การไหลเวียนโลหิต ก็ทำให้ผิวแห้ง เป็นสิว ส่วนปัจจัยภายนอก เช่นความเครียด แสงแดด ก็จะส่งผลให้ผิวเป็นฝ้ากระหรือรูขุมขนกว้าง ใบหน้าหมองคล้ำ ทำให้เราขาดความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าการฝังเข็มนอกจากจะช่วยใช้ในการรักษาโรคได้แล้ว ยังสามารถช่วยในเรื่องของความสวยความงามและลดน้ำหนักได้ค่ะ การฝังเข็มเพื่อความงามมีกลไกยังไง หมอลูกปัดต้องอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะคะว่า เมื่อเราจะฝังเข็มไปตามจุดส่วนต่างของร่างกาย ร่างกายก็จะมีการส่งสัญญาณไปตามจุดต่างๆของร่างกาย สิ่งแรกคือจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและการสลายลิ่มเลือด หรือที่เรียกว่าหัวเฉวยฮวายู เมื่อเราฝังเข็มไปบนบริเวณใบหน้าของคนไข้ จะส่งผลทำให้คนไข้มีเลือดฝาดและแก้มอมชมพูค่ะ ทำให้ผิวพรรณสดใส หน้าไม่ซีด ไม่หมองคล้ำ ลดปัญหาสิวฝ้ากระ อย่างที่สอง การฝังเข็มช่วยเรื่องชะลอความเสื่อมของผิวหนัง มีส่วนช่วยในการเร่งผลัดเซลล์ผิว เรื่องนี้นะคะ มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องออกมารองรับแล้ว และจุดที่สำคัญมากๆเลย และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน ก็คือการฝังเข็มมีส่วนช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ทำให้ผิวมีความแข็งแรง และมีความยืดหยุ่นเหมือนกับผิวเด็ก แล้วก็จะช่วยเรื่องความอ่อนเยาว์ได้นะคะ ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นและลดเหนียงได้ สุดท้ายนี้หมอลูกปัดคิดว่าการฝังเข็มนั้นเป็นส่วนช่วยที่ดีในการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของผู้หญิงให้ได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ผิวหน้าสุขภาพดี รวมถึงปรับการทำงานของต่อมไขมันบนผิวหนัง ทำให้ผิวหนังสมดุล ไม่แห้งหรือมันจนเกินไป ช่วยลดอาการอักเสบของสิว ปรับสมดุลเลือด เส้นลมปราณ และการทำงานของอวัยวะในร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุล และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของระบบเลือดและน้ำเหลืองอีกด้วยค่ะ สามารถมาฝังเข็มเพื่อช่วยในเรื่องความงามกับการแพทย์แผนจีน กับหมอลูกปัดได้ที่ ดับเบิลยู เอ Wellness สหคลินิก ซอยรามอินทรา สี่สิบห้าทับหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการ ดูแลสุขภาพวันนี้เพื่อคุณภาพที่ดีกว่าเดิมนะคะ